นี่ครับเดี๋ยวขอลงก่อนครับ เอ้า ต่อแต้มทำอะไรครับโอ้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับอยู่กับผมมิ้ม ล้อเหล็ก Channel นะครับ เอ้า โอ้ต่อแต้มมาไม่ทันครับ โอ้ถอยลงมาเลยครับ <laughs> ต่อแต้มนำซิ่ง ผิดเหลี่ยมครับถอยผิดเหลี่ยม
เอา
<laughs> ผิดลายผิดลายป่ะต่อแต้มผิดลายป่ะ
ติดลาย
<laughs> ไป
ยกดินยัง ดินดี
ยังครับ ไหนว่าเขาจะให้ อีกเจ้าหนึ่งจะให้ถมไว้ตรงข้าวตรงนั้นน่ะ
นี่
เออว่าตัดข้าวตัดอะไรกัน
บอก มันนี่มันต้องเทดันเทดันบอก
ก็ดีเลย ดัน
มันเอาดินเหนียวไปไม่ได้บอก
หน่วย
ฮะ
คือต้องเลิงคือจะดันจะดัน
อ๋อ เสียดายนะดินมันขี้เหร่นะ ต้องเจาะเอาแล้วก็เอาดินมันลง
อืม เดี๋ยวเราไปกับต่อแต้มครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์หน่อย ว่าเป็นยังไงครับ ทำไมถึงถอยผิดเหลี่ยมผิดลาย โมคุยโทรศัพท์อยู่หรือเปล่า ขออนุญาตครับเสีย สวัสดีครับ ไปด้วยได้ไหม นี่ครับวันนี้เรามา
ลูกยางแท่นเครื่องขาด
ฮะ
ลูกยางแท่นเครื่องขาด
นี่
ขาดเมื่อกี้
มัน ใครเมื่อกี้นะ
ขาดตอนอยู่ที่เท
อ๋อ มันเป็นยังไงอาการครับได้ยินเร่งแล้ว
มันดิ้นเลยพอเราเริ่มเราออกตัวปุ๊บเลย รู้สึกได้เลยหัวสั่นทั้งหัวเลย
อ๋อ อ๋อ แต่ของพี่มันจะมันจะพัดลมมันจะไปไปโดนในนั้นอ่ะแค่เวลาเวลาเร่งมากๆอ่ะ
ครับ
มันมันแท่นเครื่องมันขาดอ่ะ นี่ครับเราอยู่กับ ต่อแต้มดัมซิ่งครับโอ้ หอมมากเลย อืม คนติดตามเยอะไหมตอนนี้ YouTube
ทำได้ ยังไม่ห้าวันห้าพัน
ปอด
ห้าวันห้าวันกับวันนี้นะ ไม่มีคลิปลงเลยวันนี้ทำแต่งาน
นี่ครับลงสมัครห้าวันคนติดตาม ห้าพัน คนนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างแรงนะครับนี่ ของพี่นี่ ห้าพัน คนนี่เป็นปีนะครับกว่าจะได้ นี่ครับ สู้ๆครับ
ครับ
ขนาดไอ้เฟซบุ๊กอะคนดูเยอะเนาะไลฟ์สดเฟซบุ๊กอะ คนดูเยอะมากเลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปกับต่อแต้มดัมซิ่งนี่แหละ ไปกับคนดังครับ
ไม่ดังหรอก <laughs> ดัง
<laughs> กำลังจะดังกำลังจะดังนะ ใครๆก็รู้จักนะครับต่อแต้มดัมซิ่ง
อยู่อย่างนี้แหละดีแล้วไม่ต้องดังเยอะ
ใช่ไหม พอดีพอดีป่ะ
นั่นแหละครับ
อืม ไม่อย่างน้อยเราก็ต้อง
มันก็เพิ่งได้
อืม
หัดมาทำลงยูทูบครับ
ต้องสร้างรายได้ได้ใช่ไหม ต้องต้องมีรายได้หลายๆทางมาช่วยนะครับ
ลื่นเรียน
เห็นไหม นี่ครับพิษพิษเหลี่ยม
เรียนผมลืมว่าเขาถม แกจะรถแกปาดปาดจนเรียบเนาะไม่ทำ
<laughs> เออปัดเสมอเลยใช่ไหม
นั่นแหละด้วยตรงเนี้ยปาดเสมอไม่ทำอะไรมาเลย ลืมว่าปาดเออว่าเพิ่งกบที่โคลนไป เรียบร้อยเลย
<laughs> คันนี้นี่เป็น J เจ็ดอี
มูจิ
ป่ะ
ครับ
เจ็ด อี นะครับเทอร์โบ คันนี้แรงมากนะครับ อยู่กับทีมงานโทรหนึ่งนี่ ยังไงก็ยอดคนดูก็เยอะ เพราะว่าเป็นทีมงานดังเนาะ ถ้าสมมุติว่าไปถ่ายทีมงานอื่นนี่จะไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่หรอก
นะ
ครับแต่ถ้ามาถ่ายทีมงานโทรหนึ่งนี่โอ้ สุดยอด แรงนี้น่าจะอยู่กับโทรหนึ่งเนาะ
นะครับ
น่าจะไม่ได้ไปไหนหรอก
ครับก็
หน้าแรงปีหน้า
หน้าหน้าแรงก็ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่อย่างเงี้ยรุ่นหนึ่ง
อืม ครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็หาที่วิ่งยากเนาะ
ไม่มี ครับ
ถ้าเราไปมั่วมันก็มันมันไม่มีสังกัดมันก็ลำบากหน่อย เพราะว่ารถมันเยอะ
ไปที่มันมันไม่ชัวร์เรื่องเงินเขาไม่ชัวร์
อืม โอ้อยู่กับเสียตินสบายแล้ว ยิ่งถ้าออกไอ้สองร้อยมาอีกนี่โอ้ยแก้วเลย เพราะว่าสองร้อยนี่มันได้เที่ยวเด้
ครับ
อืม มันตักเร็วเนาะ
เดี๋ยวก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็ยังไม่ถึงบ้านก็เขาโบกซื้อ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่ยังไม่ถึงบ้านเขาโบกซื้ออีก
ใช่ไหม คันนี้น่าจะยังไม่ขายหรอก
นั่นแหละเอามาทำงานเอามากันทำ
อืมเอามาทำงาน
พอมาถูกอันนี้ก็เห็นว่าขายได้แล้ว
อืม ตอนนี้ขายได้แล้วใช่ไหม
น่าจะเห็นว่าเขามาเอาสิ้นเดือน
อ๋อ ก็ขอขอขอทำงานก่อน
ครับ
มาเอาสิ้นเดือน
ตอนนั้นมันจำไว้ไม่แน่ใจผมก็ไม่ค่อยรู้เห็นจะรอดบอก
อืม โอ้จะได้วิ่งกับสองร้อยแล้ว พี่ไปวิ่งกับสองร้อยอยู่นู่นน่ะอยู่ไอ้สกลนคร วันละสามสิบห้าเที่ยวสี่สิบเที่ยว
อ๋อครับ
ยังไม่ได้เลยยี่สิบห้าเออมันได้เที่ยวอ่ะ
มันได้เที่ยวเนาะเนาะ
ตักเร็ว อืม ตอนแรกว่าจะได้มาช่วยนะครับ ไม่ได้มา มัวแต่ติดนั่นติดนี่
นั่นแหละ
ก็เลยไม่ได้มาสักที พอโทรมาถามอ้าวงานจะเสร็จแล้ว ก็เลยไม่ได้มานะครับ
แต่ผมกะว่าเสร็จวันที่สิบห้าเลยงาน
นี่นะ
ครับก็เลยว่าวันนี้ยังไม่เสร็จพรุ่งนี้เลยนิดเดียว
อืม
คืนนี้ผมก็จะลุกไปใส่ราวไฟตีสี่
อ๋อ พรุ่งนี้ต้องไปใส่ราวไฟ
เพราะว่า ใช่ร้านเขาเขาจะทำบุญร้านร้านอะไรแต่ง เขาเขาจะทำบุญร้านใหม่เขาเขาจะทำบุญร้านสามวันเขาจะปิด
อืม ปิดสามวันเลยใช่ไหม
ครับศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาเลยให้ลุกไปแต่ตี
อ๋อ งั้นเราก็ถ้าเราไม่ใส่ก็ไม่ มันก็ช้าไปอีกใช่ไหมนาน
นั่นแหละ ถ้าไม่ใส่วันนี้ก็
อืม
ผมจะใส่ไปงานบุญ
อ๋อ จะใส่ไปงานบุญด้วย วันที่ยี่สิบใช่ไหม
ใช่แล้วบิน
แสดงว่ายี่สิบนี่ไปหมดเลย
แล้วบินไปสองคนนอนก่อนไม่แน่ใจคนอื่นเหมือนกัน
อ๋อ อืม นี่ครับ วันที่ยี่สิบนะครับ เจอกับต่อแต้มดัมซิ่งได้เลย ที่หนองไม้งามนะครับ เป็นงานของอำเภอบ้านกรวดนะครับ งานช่างเอี่ยว ก็จะไปกันทุกคนนี่แหละ ทีมงานนะครับ ต้องไปช่วยกัน
น่าจะ น่าจะถ้าตัวหนึ่งเสร็จงานก็ไปหมด
อืม
เพราะว่าเสร็จทันยุยี่สิบเนาะสามวันดินเหลือแค่นี้เอง
สามวัน
เหลือแค่เวียงดินเหลือแค่เวียงเดี๋ยวนี้
อู้ ใช่ไหม
ครับดินที่เห็นน่ะเหลือแค่เวียง แล้วก็เหลือแค่จานออสแค่นั้นเองตรงนั้น
อ๋อ อืม ก็วันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะ ก็อีกสามวันนะครับ งานที่หนองไม้งามสองนะครับ อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ อีกอย่างคือมันเป็นงานใกล้บ้านด้วยเนาะ
ครับ
เราจะไม่ไปก็กระไรอยู่นะ <laughs> สนุกสนานครับงานบุญได้ทั้งบุญได้ทั้งความ สนุกสนานเฮฮานะครับ ในบรรดายูทูบเบอร์
อ๋อผิดทาง
แต่ไม่ต้องแสดงเหมือนเสียแจ็คเด้อ
นะเกิน
<laughs> นี่ครับ
ผมไปรถผมร้องไห้
<laughs>
รับไม่ได้
โอ้แต่พี่ก็ห้ามอยู่ห้ามเสียแจ็คอยู่วันนั้นนะแต่เขาไม่ฟัง
นั่นแหละ
เขาก็อ๋อแล้วแต่ คือห้ามอยู่ห้ามแต่ คนเรามันคือขนองเนาะ ห้ามห้ามไม่อยู่แล้ว ก็แล้วแต่น้องแจ็คเขา แต่ตอนนี้เขาก็กำลังจะมีรถเป็นของตัวเองนะครับ แต่ผมว่ารถของตัวเองจะกล้าทำแบบนี้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวมีดราม่า <laughs> โอ้เจาะบาดาลกลางทุ่งนาเลย
นั่นแหละ
นี่ครับที่ที่ไม่ได้เที่ยวกันก็เพราะตรงนี้เลยครับ
ใช่รถช้ำอ่ะ
เพราะถนนเส้นนี้แหละที่ไม่ได้เที่ยวอืม
มันใกล้เสร็จแล้วมีมีตัวอย่างสองคันนะ
แนบหักบ่
เซนุกับทอทงหักคนละอันแล้วตรงนี้เลย
อ๋อ
ปังปังเรียบร้อย
อืมเรียบร้อยเลยครับ
ไม่คุ้ม
ใจใจใจร้อนไม่ได้ครับทางแบบนี้
แนวหักที่หนึ่งนี้วิ่งวันหนึ่งหมดตังค์เลย
อืม พอไหมล่ะ
ไปเรื่อยๆพอค่าแรงอีกค่าแรงอีก
<laughs> นี่ครับต่อต่อแต้มต่อแต้มนี่ โอ้ถ้าพูดถึงต่อแต้มนี่สมัยแต่ก่อนนี่ต่อแต้มยังเป็นเด็กอยู่เนาะ
ครับ
ที่บ้านต่อแต้มนี่จะมีร็อกกี้
ใช่
ร็อกกี้หน้าลายนะครับโอ้อย่างสวยเลยครับ สมัยนั้นนี่คนที่มีรถดำนี่โอ้ต้องมีตังค์นะครับถึงจะมีได้เนาะ ต้องคนมีตังค์นะครับ เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมานะ อยู่กับทีมงานใหญ่นะครับทีมงานตระกูลกงนะครับ เป็นทีมงานเจ้าต้นๆของอำเภอบ้านกรวดเลย รถคันต่อแต้มนี่จะแรงมากนะแต่ตอนนั้นต่อแต้มยังขับไม่เป็นเนาะยังเป็นเด็กอยู่เนาะ
ใช่
ยังเป็นเด็กอยู่ แกก็จะจ้างคนขับนะครับแม่ของต่อแต้มนะ จ้างพี่หนิงหนิงดีเซล
นั่นแหละ
แล้วก็จะมีคนหนึ่งนะครับที่เอารถไปตกนะครับจำจำชื่อไม่ได้ละชื่อ
พี่พงษ์
เออ
เอารถไปคว่ำเอาไปล้ม
เอาไปลงบ่อลงข้างทางอะลงบ่ออะ เอาไปล้มใช่ไหม
ล้มเลย
เออเอาไปล้มนะครับ ตอนนั้นนี่ผมก็ยังกำลังหัดขับรถอยู่นะแต่ก็ ยังไม่เก่งครับช่วงนั้น ช่วงนั้นผมจะมีร็อกกี้นะครับของพี่ชายนะครับร็อกกี้ร้อยเจ็ดห้า ของต่อแต้มนี่จะเป็นร้อยเก้าห้า คันนั้นนี่อยู่กับนิงดีเซลนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องปั๊มนะครับ
นั่นแหละ
เรียนตลอด
ยกมือทั้งวันเลย
<laughs> นิงดีเซลนะครับนิงดีเซล ถ้าเปรียบเหมือนทุกวันนี้ก็ น้องๆช่างเอี่ยวใช่ไหม <laughs> เรื่องปั๊มนะครับ ยกหัวทั้งวันเลย <laughs> เที่ยวนี้ไม่แรงอัดเข้าไปอีกครับ เที่ยวนี้แรงเกินลดหน่อย <laughs> นี่ครับถึงที่เทละ นี่ครับโอ้ สามตัวเลยครับซานี่ โอ้ สุดยอดมากครับ เขาเลิกงานกี่โมงนี่
ห้าโมงหน่อยๆ
ห้าโมงหน่อยๆป่ะอันนี้กี่โมงแล้ว
นี่ก็ สี่โมงจะสี่สิบละ สี่โมงสี่สิบ
ถ้าพี่ลงไปรีวิวซานี่นี่จะทันไหม
ท่านนี่เลิกเกือบหกโมงนู่นเพราะเราไม่ได้ผ่านหมู่บ้านสิตินไงให้วิ่งดึก
อ๋อ อืมได้รีบเสร็จเนาะ
ครับเขาไม่ให้ผ่าน
เพราะว่าฝนมันจะไม่ได้รอใครนะ
ครับ
นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณต่อแต้มนะครับ อ๋ออ๋อจวด ว้าว เดี๋ยวเราลากันเลยครับนี่ครับลากับต่อแต้มนี่แหละ สวัสดีครับ